ครับวันนี้เราจะมาดูการใช้งาน สอง หน้าจอของมือถือ Oppo รุ่นใหม่กัน ตัวนี้เวอร์ชันสองพันยี่สิบ นะครับ Oppo เอ เก้า สองศูนย์สองศูนย์ เดี๋ยวเราจะไปดูสเปคข้างในกันนะครับ เราจะเข้าไปดูสเปคเครื่องก่อนเนาะนะครับ เข้าที่ตั้งค่าไปที่เกี่ยวกับนะครับ มันจะมีหมายเลขรุ่นอยู่เนี่ยครับ ชื่อรุ่น Oppo เอ เก้า สองศูนย์สองศูนย์ ตัวนี้ ออกมาตอนนั้นน่าจะประมาณสัก แปดพันเก้าร้อย มั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ สเปคถือว่าแรงนะ แรม แปด นะครับ ความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เลย นะครับ อ่า ซี พี ยู Snapdragon หกหกห้า ตัวนี้ แล้วก็ตอนนี้รันด้วย Android เก้า นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำการใช้งานแบบ สอง หน้าจอกัน วิธีนี้ใช้ได้กับมือถือ Oppo รุ่นใหม่ทั้งหมดนะครับ แต่รุ่นเก่าก็อาจจะใช้ได้นะ แต่บางรุ่นอาจจะยังไม่รองรับนะครับ ถ้ารุ่นเก่าๆมากๆเนาะนะครับ ทีนี้ในการใช้งาน สอง หน้าจอทำยังไง ให้เราเปิดแอปขึ้นมาแอปหนึ่งก่อน อ่า เดี๋ยวผมจะลองเปิดแอปขึ้นมาสักแอปหนึ่งเนาะ นะครับ อ่า เดี๋ยวเราจะทำการดูแอปที่พักไว้นี่ แอปไหนที่พักไว้นะครับ เราจะเห็นว่ามันเรียงอยู่ เรากดปุ่มซ้ายใช่ไหมนะครับ ซ้ายล่างเนี่ยมันจะมีแอปที่เรียงอยู่ ตัวไหนไม่เอาก็ปิดออก ปิดออกได้ครับ โอเค ลองปิดออกก่อนนะครับ ทีนี้เวลาเราจะใช้งานสองหน้าจอทำยังไง ให้ดูตรงนี้ครับ อ่า หลังจากเราดูแอปที่มันพักเสร็จเรียบร้อยนะครับ กด ที่มุมขวาบนเห็นไหม มันจะมีรูปขีดสองขีดครับ จากนั้นมันจะกดแบ่งหน้าจอให้แบบเนี้ยนะครับ ซึ่งการแบ่งหน้าจอแบบนี้จะทำให้เราสามารถใช้งานได้สองแอปพร้อมกัน เช่นตอนนี้ด้านบนนะผมรันที่ Facebook เห็นไหมครับ ด้านล่างผมจะรัน YouTube อ่า เนี่ยครับ รัน YouTube แบบนี้ ทีนี้มันมีประโยชน์ยังไง บางทีเราก็อาจจะฟังเพลงไปด้วยนะครับ ฟังเพลงใน YouTube เนี่ย แล้วก็เราก็เล่นเฟซไปด้วยใช่ไหมนะครับ ก็จะทำให้ได้แบบนี้ เวลาเราพิมพ์นะครับ มันจะมีคีย์บอร์ดเด้งขึ้นมา มันจะทำการขยายออกแบบนี้ หลังจากเราพิมพ์เสร็จมันก็จะย่อลงมาเหมือนเดิมนะ อ่า เดี๋ยวลองดูนะครับ ตอนนี้ผมจะลองค้นหาช่องของตัวเองเนาะ ช่องสอนออนไลน์นะครับ สอนภาษาไทยออนไลน์ภาษาอังกฤษนะครับ เดี๋ยวรอดู อ่า รู้สึกว่าเน็ตจะไม่ค่อยวิ่งเท่าไหร่เครื่องที่กำลังถ่ายให้ดูตัวเนี้ยนะครับ เดี๋ยวขอเปิด Wi-Fi หน่อย เนี่ยครับ ดูข้างล่าง ข้างล่างยังเป็นหน้าจอใช่ไหม ตอนนี้ผมยังไม่ได้เปิดแอปนะครับ อ่า เดี๋ยวลองเปิด YouTube ใหม่อีกรอบหนึ่ง ตอนนี้ Wi-Fi ได้หรือยังได้ละ อ่ะ เดี๋ยวลองดูนะครับ นี่ค้นหาช่องมาแล้วนะครับ ช่องสอนออนไลน์ ถ้าไหนที่ อ่า อยาก เรียนรู้เกี่ยวกับการซ่อมมือถือด้วยตัวเองนะครับ ก็เข้าไปเยี่ยมชมได้นะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ ความรู้ดีๆในช่องตอนนี้เยอะมากนะ ประมาณสัก สองพัน กว่าคลิปแล้วนะครับ อ่ะ ทีนี้นะครับ เนี่ยเราก็สามารถรันได้แบบนี้นะครับ สามารถใช้งานได้สองหน้าจอพร้อมกัน นะครับ ก็ทำได้ไม่ยากนะนะครับ ทำได้ไม่ยากเนี่ย ยกตัวอย่างเนาะ อันนี้ผมทำการเปิดด้านล่างเนี่ยเปิดคลิปวิดีโอ ส่วนด้านบนเราก็เล่นไปครับ เล่นเฟซเล่นไลน์ไป อ่า ถ้าเราอยากเปลี่ยนจากเฟซจากไลน์ล่ะนะครับ เราก็ปิดออกก่อนนะครับ แล้วก็ไปแบ่งหน้าจอแล้วก็เลือกแอปใหม่ได้ นะครับ เนี่ยตัวด้านล่างใช่ไหมผมก็เปิดคลิปไปนะครับ ด้านบนแล้วก็เล่นเฟซไปที่นี้ถ้าจะปิดก็เนี่ยกดใส่ตรงกลางแล้วก็ปิดออกใช่ไหม นะครับ อ่าอันนี้คือลักษณะการใช้งานง่ายๆนะครับ การแบ่งสองหน้าจอเนาะ บางท่านยังไม่รู้นะครับว่ามันสามารถทำได้นะครับ ก็ลองไปทำดูว่าตัวเองทำได้ไหมอ่าลองดู TikTok ครับ TikTok รองรับไหม การทำแบบนี้ไม่ใช่ว่าจะรองรับทุกตัวนะ เนี่ยปรากฏว่า TikTok ไม่รองรับนะครับ เพราะว่าไอ้ TikTok เนี่ยมันรันเต็มหน้าจอนะครับ มันไม่ยอมให้เราแบ่งหน้าจอเลย ดังนั้นจะเล่น TikTok กับแอปอื่นไม่ได้นะ อ่าแต่แอปอื่นเนี่ยสามารถเล่นได้หมดนะ ไม่ว่าจะเป็นเฟซเป็น ไลน์นะครับอ่าลองดู ไลน์ดิ นะครับ ไลน์กดมุมขวาบนเนี่ยมันจะมีคำว่าแบ่งหน้าจอเห็นไหม นะครับสองหน้าจอ นะครับ เสร็จเรียบร้อยก็จะแบ่งให้ด้านบนเราเล่น ไลน์ไปอ่าเดี๋ยวด้านล่างเราลองครับ เดี๋ยวผมจะลองเข้าเฟซอ่าเล่นทั้งเฟซทั้งไลน์ไปพร้อมกันเลย นะครับ โอเค ด้านล่างเราก็เล่นเฟซไปนะครับ ลองเลื่อนไปเนี่ยนะครับ สามารถทำได้ง่ายๆนะ ถ้าอยากปิดก็ปิดออก โอเคครับ ก็มาฝากกันขอบคุณท่านครับ ขอบคุณครับครับ